สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนค่ะ fapim channel ค่ะ สาววาปีปทุมมาแล้วเด้อจ้าพี่น้อง พี่น้องจ้า มื้อนี้พิมสิพาพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นจ้าพี่น้องจ้า ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเด้อค่ะเด้อ มีทั้งเนื้อตุ๋น เนื้อลวกค่ะ แล้วก็อันเครื่องในเนาะค่ะเนาะ เครื่องในเป็นสะไบนางเด้อค่ะเด้อ มา มาจ้าพี่น้องจ้า อันนี้พิมเฮ็ดเองเด้อค่ะเด้อ เป็นตาแซ่บบ่จ้า คิดอยากค่ะพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดแบบเครื่องจัดเต็มเลยจ้าพี่น้องจ้า แล้วก็ผักมาเป็นถาดเลยเด้อค่ะเด้อ มา มาเด้อพี่น้องจ้า มากินนำกันเด้อค่ะเด้อ นี่จ้าพี่น้องจ้า เบิ่งเด้อค่ะ เครื่องจัดเต็มเลยจ้าพี่น้องจ้า อยากหยังก็ใส่ลงไปค่ะ อยากหยัง เฮาอยากกินนะ เฮาก็ใส่ลงไปเนาะค่ะเนาะ เป็นเส้นหมี่เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้พิมเฮ็ดเส้นหมี่ แล้วก็ใส่กระเทียมเจียวค่ะ ใส่หอมผักชีเนาะค่ะเนาะ พริกป่น แล้วก็บักนาวเพิ่มเติมลงไปเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มีเทิงอันสะไบนาง เทิงเนื้อลวก เทิงอันเนื้อตุ๋นจ้า เป็นเนื้อน่องลายตุ๋นเด้อค่ะเด้อ มา มาจ้าพี่น้องจ้า โอ้ย แซ่บ แซ่บขนาดเลย มา มาเด้อค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ ผักก็มาเป็นถาดจั่งซี้เลยจ้าพี่น้องจ้า กินกับผักเป็นถาดเลยค่ะ ผิดอย่างเดียวคือบักพริกบ่ได้กี่เนาะค่ะเนาะ ต้องเป็นบักพริกเขียวกี่ค่ะพี่น้องจ้า มันจั่งสิแซ่บเนาะ กินกับกะปิแหม อันนี้อันพิมพ์กี่บ่ทันค่ะ <laughs> บ่ได้ดังไฟเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ดังไฟก็เลยได้เป็นบักพริกสดมาค่ะ เอาไว้จิ้มกับกะปิเนาะค่ะ แล้วก็ผักเป็นถาดแบบนี้เลยจ้ะพี่น้องจ้า แซ่บคือเก่าค่ะ ว่าแต่เฮาหิวเนาะค่ะเนาะ พิมพ์ขอบคุณเพื่อนเก่าที่ยังอยู่นำกันเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณเพื่อนใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะคะ ฝากแหน่เด้อจ้าพี่น้องจ้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พิมพ์แหน่เด้อจ้า ฝากช่องน้องใหม่ ช่อง fapim channel ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ของน้องอีกจักช่องแหน่เด้อค่ะเด้อ ผิดพลาดประการใดกะขอโทษขออภัยเด้อค่ะ อันใดดีบ่ดีกะติชมมาได้เด้อค่ะเด้อ ใต้คลิปค่ะ ติชมมาได้เลยค่ะ พิมขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะเด้อ ฝากแหน่เด้อจ้าพี่น้อง ฟ้าพิม channel ค่ะ คลิปนี้คันถูกใจกะเบิ่งกะชมให้พิมพ์แหน่เด้อจ้าเด้อ คอมเมนต์ให้พิมพ์แหน่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้า พบกันคลิปต่อไปเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะ